ค่ะมื้อนี้นนทิยาจะพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ไปตามแนวทางของเจ๊เดือนนะคะ เจ๊เดือนฝันว่ามีคนมาห้องบอกเลขสองตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ
ไปวัดใหญ่ไว้นะ
นี่เจเดือนนวด งวดที่ผ่านมานี่แนวทางของเจเดือนเพิ่นฝันเลขธูปเพิ่นเป็นหนึ่งสามหนึ่งเลขฝันเพิ่นฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อยสองข้างตีหนึ่งสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งหนึ่งนะคะ พี่น้องเอ้ย
ออกทีละแต้ม
เลขออกห้าหนึ่งเลขเก้เดือนนี่ต้องซื้อให้เป็นนะพี่น้อง
หาหนึ่งเนี่ยอายุเฮาดิลี่
อ่า
เฮาก็บ่ได้บอกอายุเฮาห้าสิบเอ็ดปี
ทั้งสั้นแล้ว
อืม
เห็นบ่ออกเทละแต้มเทละแต้มฝันว่าได้อุ้มเด็กน้อย
อืม อันไหนเนาะบัดนี้
นาฬิกาอัน
โอ้
เรียกเข็มขัดมันซื้อ
เออ เท่เท่เท่เออ
ใส่บุกเป็นรีวิวกูยันที่หูอยู่
เออเออเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ดอก
ซื้อหวยเม็กตัวดัง
เออ
ซื้อหูเอา
อืม เพิ่นจ่อยใส่เข็มขัดบ่อยู่แอว
อืม เออไว้หาเดี๋ยวสิเฮ็ดก่อนเฮ็ดงานก่อน
ต้องไปเจาะรูใหม่ให้เพิ่น
อันนี้งวดที่แล้วเด้อจากของเจเดือน
เห็นบ่เลขนั่นมันมาสุโตเนาะ
ให้สี่หนึ่งออกห้าหนึ่ง
อันที่จริงเฮาเว้าเฮาคิดอยู่ดิว่าเด็กน้อยมันต้องเป็นหาหนึ่งสี่หนึ่ง
ให้สี่หนึ่งออกห้าหนึ่งให้หนึ่งหนึ่งออกศูนย์ศูนย์
อืม เออ
เนาะ
แม่น
ยังละแต้ม
มันเป็นจั่งซั้นว่ะเลขมา
อ่า
เอาลวกลวก
กล้องคอยนี่ก็เห็นเพิ่นนวดใหญ่เพิ่นนวดนำซะเด้บุมีแต่สิล้มใส่เพิ่น
<laughs> มื้อนี้เจ้เดือนติดลูกค้านวด
นวด
นวดอยู่บ้าน
เฮาก็เลยเฮาก็เลยถ่ายเครื่องโตบ่บ่
เออนวดอยู่บ้านกูโดนสามคน
บ่ถ่ายให้เห็นผู้ถูกนวดนะคะเพิ่นก็บอกว่า
บ่ได้ออกข้างนอกว่าจะมื้อนี้
ออกไปนวดอยู่กูโดนหัวตามาเพิ่นโทรมาหลายมื้อแล้ว
อืม
ไปธุระลูกสาวมาแล้วบ่ได้อยู่บ้านบ่ได้นวดสาม
อันนี้อันนี้ก็บ่ได้คิดไปฝันว่าสิเจอเจเดือนเด้พี่น้องเพราะว่าปกติเพิ่นสิมาค่ำเนาะนี่เนาะ
อืม เออ
มาค่ำมามืดคันเพิ่นไปนวดข้างนอก
มาค่ำ
ไปนวดข้างนอกสิค่ำพุ่นแหล้วนี่เพิ่นมาเพิ่นเพิ่นโทรมาเฮาก็เลยออกเข้ามาบ่รับงาน
ก็ตั้งใจว่าสิไปหา จ้ะ
รับสองคนอยู่พุ่นแล้ว
วันอาทิตย์ใส่เสื้อแดงนะ
อืม
ฝันบ่งวดนี้ฝันบ่
งวดนี้บ่ฝันไหม ฝันว่าอั่น
ซื้อให้ครบเลยนาฬิกาก็ซื้ออันนั้นก็ซื้อให้เลย
ตัว ตัวจำหน้าบ้านหนองแวงเฮาได้บ่
จำได้
เฮาฝันว่า ไอ้ลูกสาวเฮามันมาอั่นมาโอนเอาเลยล่ะบัดนี้เฮาเฮาเลยไปเฮาเลยพาลูกสาวเฮาไปเบิ่งเฮาฝันเฮาฝันว่าหน้าเฮาป่าอ้อยงามงามแล้วมีคนมาเอิ้นใส่เฮาว่าได้ยินในหูว่าเจ็ดห้า
จ้า อืม
เลขนี่เจ็ดห้าตัวเดียวนี่
ผู้หญิงผู้ชายมาบอกนะ
แต่ได้ยินแต่ในหูว่าเจ็ดห้าเด้องวดนี้ว่าซั่นว่าไปสิว่า
อ่านหั่นล่ะเสียงผู้หญิงหรือเสียงผู้ชาย
เสียงไม่ยิ่ง
บอก
เจ็ดห้าว่าซั่นว่าตัวเดียวนี่
ตัวเดียวตัวเดียวคอรอนี่
คอรอนี่
ตู้พี่น้องบ่ได้ทุนหน่อยอย่าลืมเด้อ
เฮาว่าปาดเฮาว่าป้าอ้อยกูคืองามแท้ว่าซั่นในฝันน่ะแม่ลี่หน้าบ้านหนองแวงเห็นไหม
เกณฑ์งวดนั้นแม่นเจ้าฝันบ่ฮือที่ที่ว่ามีคนฮ้องมาบอกหนึ่งห้ามันเลยออกห้าหนึ่ง
อือ แม่น
ลักษณะเดียวกันเลยนี่
เออนั่นอันนี้เจ็ดห้าว่าซั่นว่าเฮาก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ซื้อ
พี่น้องหาเจ็ดห้าพี่น้อง เอาเลข เลข
ซื้อไว้แล้วบ่
เฮาเออเฮาไปซื้อหวยใต้ดินเฮาซื้อลอตเตอรี่เสี่ยงดวงเฮาเพิ่นให้โชคเฮา
เลขตัวเดียวก็เลย ตัดให้ได้อพี่น้องเด้อเจ็ดห้าห้าเจ็ด
เฮาซื้อเจ็ดห้าห้าเจ็ด
อืมเจ็ดห้าห้าเจ็ด
ซื้อลอตเตอรี่เด้บ่ได้ซื้อหวยใต้ดิน
อืม
ซื้อสลากกินแบ่งไว้
เออเพราะว่าเฮาว่าเฮาเฮาบ่ซื้อเลขหวยใต้ดินแล้วเฮาซื้อแต่ลอตเตอรี่ถิ่มไว้หาเพิ่นมาให้โชคเสี่ยงดวง
จ้า
ปฏิญาณแล้วว่าสิบ่ซื้อเอกชน
เออว่าบ่บ่บ่ซื้องวดว่างหันก็ว่าอายุเจ้าของห้าหนึ่ง
ซื้อแล้วฝันดีบ่บัดนี้
ฮะ เอาอันเจ็ดห้านี่มันเลขตรงกันกับยายอันนั่นดิ อายุเฮามันเฮาเกิดพศสิบเจ็ดดิลี่อายุห้าสิบเอ็ดปี
จ้า
ในฝันเฮาอันนี้อายุจริงเฮาอะนะว่าหันมันออกหาหนึ่งแม่นบ่งวด
จ้า
วันเกิดเฮาอันพศเกิดเฮาเกิดพศหนึ่งเจ็ด
เพิ่นบ่ได้อันคนที่บอกน่ะเพิ่นบ่ได้อันบ่ได้บอกบนบอกลางกันบ่จ้ะ
บ่ฮ้องว่าเจ็ดห้าได้ยินแต่ว่าเจ็ดห้านี่ล่ะ เออเพราะว่า
มีคน มีคนมาฮ้อง
ฮ้องบอก
มาฮ้องบอกเจ็ดห้าหางเดียว
เออ แม่น
เจ๊ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ เจ็ดห้าห้าเจ็ดอย่างละใบ
แม่นซื้อ อย่างละใบซื้อถิ่มไว้เบิ่งหาดวงดี
มีดวงเนาะ
ซื้อแล้วฝันบ่ก่อ
มันสิถูก
เอ้าก็ยังว่าฝันดีอยู่ซื้อแล้วฝันว่าอั่นไปปลูกป่าอ้อยงามงาม
อื
เออ
ม
ไปป่าอ้อยไปอั่นไปนา ป่าอ้อยเอามาปลูกอ้อยไว้แต่ยามหึงคืองามแท้ก็ยังว่า นั่นล่ะฝันตัวนั่นแหละ
ฝันน้อยๆหางเดียวนี่
แม่น
ป๊าดคนทุนน้อยคือเป็นตาคุบแท้บัดนี้เอ้า
เออส่ำนี้ล่ะฝันน่ะ
บ่ได้ซื้อหลายบ่ได้ลงทุนหลายเด้อพี่น้อง
สมกับคนทุนน้อยเด้อ
เออนี่สฝันส่ำนี้ล่ะ
คนทุนน้อยห้ามพลาดเด้อพี่น้องเอ้ยจัดเลยบนล่าง
อืม
หางเดียวโคโล
อืม
เจ้เดือนฝันน้อยๆฝันว่ามีผู้หญิงมาฮ้องบอก เจ็ดห้านะคะนนทิยาเขียนเจ็ดห้าห้าเจ็ดเพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นไปซื้อสลากกินแบ่งไว้แล้วเจ็ดห้าห้าเจ็ดอย่างละใบ
เลขตัวเดียว
เอ่อใต้ดินเพิ่นบ่ซื้อปฏิญาณตนว่าจะไม่ซื้อ ช่วยเหลือแต่รัฐบาลไทยซื้อไว้แล้วฝันดีฝันว่าอ้อยเต็มไร่เต็มนานะคะ
อืม
นะคะ เจ็ดห้าหางเดียวเจ็ดห้าห้าเจ็ด ใส่บัดนี้ยาสุขภาพเจ้าเด้เอามาโฆษณา
อืม อันนี้อั่นเป็นอัน เป็นอันไอไอ เขาเอิ้นไฟโตเอสผลิตอาหารอาหารเสริมสำหรับพวกที่ว่าขับถ่ายบ่บ่สะดวก
ค่ะ
ล้างลำไส้ เนี่ย มันเป็นอันคือกับกับเม็ดผักนั่นล่ะ
ค่ะ
เออแต่ว่ามื้อนี้งาดำไปทางใดบุกองงาดำข่อยข่อยลงอันนี้ไปก็มีคนกินดีแล้วเขาเจ้าบอก
ค่ะ
เออเขาเจ้าอั่นบอกต่อไหมผู้ใดขี้บ่ออกเป็นริดสีดวงดากกินตัวนี้เลยคู่กับงาดำ
ค่ะ
มันสิเป็นไฟโตเอสและตัวนี้มันสิเป็นงาดำเอ้ยมันสิเป็นกาแฟ
ค่ะ
กาแฟตัวนี้มีลูกค้าคนหนึ่งอยู่เพชรบูรณ์กินสามเที่ยแล้วเที่ยละสามกล่อง เขาบอกว่ากินแล้วเขาตาแจ้ง ตอนแรกเขาสั่งไปกล่องเดียว
จ้า
กินแล้วเขาว่าตาแจ้งแล้วก็ผิวพรรณดีขึ้นมันขึ้นแล้วก็คนถือกเนาะ
อื
เฮาเฮาบ่ได้อั่น
ม
จ้า
เฮาบ่ได้อันนี้เด้อ
อะลูกอ่ะค่ะนี่
เฮาบ่ได้ว่าถูกทุกคนเด้อ
จ้า
ค่าน้ำ
โทรมาสั่งอีกหกกล่อง เขาเจ้ากินถือก
เอ้า คนคือกินหลายแท้
เอาตอนแรกแอบไปลองกินกล่องเดียวบัดนี้โทรมาสั่งว่าหมู่เห็นว่ากินดีหมู่ก็เลยสั่งนำหกกล่องอยู่เพชรบูรณ์อันนี้กาแฟสายตาบำรุงสายตา
อื ม
เนี่ยกินดีแต่เฮาก็กินดีเด้เฮาก็กินประจำ
อืม
เพราะเฮาแต่ว่ามันสิแพงจักหน่อยเด้อกล่องหนึ่งมันสิมีสิบซอง สามร้อยกล่องเนี้ย มีสิบซองมันตกซองเท่าไหร่
ซองละสามสิบเนาะ
แมนมันผสมอันนี้บ่ มันผสมพวกอันคอลลาเจน
อื
น้ำมันตับปลาพ่อมันเลยเฮ็ดอันนี้มันเลยเฮ็ดให้สายตาสว่าง
ม มันบ่แม่นกาแฟอย่างเดียว
แมนมันแบบ
กาแฟหลายๆอย่างผสมกัน
ใส่หลายอย่าง อะไรลูก หนูจะไปไหน
ตลาด
ซื้อ
หัวเน็ก
เสื้อนี่น้ำเด้อ
ซื้อหยัง
รีโมท
กันนั้นนะบ่
อ๋อแต่หนูสิไปเบิ่งบ้านเขามาเกี่ยวมันสิมีบ่หนูร้านนั้นมื้อนั้นหนูเห็นอยู่
มาเออ
มีส่ำนี้แม่นบ่สองอย่างแต่ว่างาดำหาไม่เจอ
นั่นล่ะ จ้ามีสองอย่าง เออกล้องง่าดำก็มีง่าดำแต่ว่าไปทางไหนบูนั่งเนี่ยมันหาไม่เจอ
สรุปว่าในคลิปนี้เจ้เดือนฝันคักฝันแน่ฝันจำได้นะคะฝันว่า
อืม
มีคนมาฮ้องบอกเจ็ดห้าเพิ่นบอกว่าบ่บนหรือล่าง
บ่แต่เฮาจนไปซื้อลอตเตอรี่เนาะหาเพิ่นหาเพิ่นมาให้โชคเนาะ
บ่ได้บอกว่าบนหรือล่างเจ็ดห้าหางเดียว
เออเฮาก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ ไปซื้อลอตเตอรี่ถิ่มไว้
ซื้อถิ่มไว้มีเจ็ดห้าห้าเจ็ดอย่างละใบ
เออ อย่างละใบ
นะคะ
เฮาซื้อถิ่มไว้หานี่
สำหรับคนทุนหน่อยห้ามพลาดนะคะ
อืม
เป็นแนวทางนะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย
หาดวงดี เอาลี่ ซื้อลงเลยเด้อซื้อกลับเลยเด้อเธอ
แม่นเลขเก้เดือนนั้น
อืม ออกสิบสี่บอกสิบสี่ออกสิบห้า
ให้สี่หนึ่งออกห้าหนึ่งให้หนึ่งหนึ่งออกศูนย์ศูนย์พี่น้องงวดนี้ให้เจ็ดห้าสิซื้อแบบใดอ๋อ
อืม อืม อืม
คันลงมันจะเป็นเจ็ดสี่
แม่นอีหลี
ขึ้นมันจะเป็นเจ็ด
ฮะ
หกนะคะ
เจ็ดสี่นั่นเจ็ดห้าเจ็ดสี่ไม่ยิ่งเท่ากับสี่ดิไม่ยิ่งเสียงไม่ยิ่งไหมเธอ
อื
เอา
ม
เลขเขามันสิออกออกสิบสี่ออกสิบห้าให้เจ็ดห้าสิบ่ออกเจ็ดสี่บ่
ก็บ่แน่งวดนั้นให้หนึ่งหายังออกหาหนึ่ง
ว่า คนบอกเจ็ดหาก็เจ็ดหาแล้ว
เออ
ก็บ่แน่
มันบ่แน่ดิ
มันอาจจะออก
แมน
โตตรงบางทีก็ออกใกล้เคียง
ใช่
เพิ่นท่านวดของเพิ่นมีทั้งท่านั่งท่ายืนเด้อพี่น้อง
แมนอันนี้ใส่น้ำหนัก มันสิได้น้ำหนักได้เวลายืน
กล้องก็ต้องตามเกเดือน เพราะว่าจะจะให้แต่ดูคนนวดนะไอ้คนที่ถูกนวดไม่ให้ถ่ายนะ
แฟนถึงแฟนอยู่นะ
นะคะ เพิ่นบอกว่าอย่าเอาเพิ่นออกสื่อแล้วค่ะนะคะ
มื้อหนึง มื้อมื้อนี้ไปนวดอยู่บ้านกุโดนได้สามคน
อืม
เพิ่นโทรมาก็นี่อยู่นี่สองคนก็นวดจังซี่แล้ว
อ้าวให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของเกเดือนเด้อค่ะ
จ้าให้โชคดีด้วยจ้ามันมันปังปังๆซื้อลงในเจ็ดสี่น่ะ
นะคะเพิ่นนวดอยู่นะคะ <laughs>
<laughs> ออกสิบสี่ออก
เพิ่นนวดนะคะเพิ่นนวดค่ะ
ขอให้มันมันเด้อ เอฟ ซี เด้อ